เลิกงานละ เดี๋ยวจะไปซื้อ ของที่วอลมาร์ทหน่อย โอเคจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่วอลมาร์ทเนาะ ตอนนี้ได้เวลามาซื้อกับข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ว่าจะได้อะไรมั่ง จ่ายตลาดอีกแล้ว โอ้ วันนี้สับปะรดสุกหมดแล้วนี่ สับปะรดสุกแล้ววันนั้นซื้อไปแล้วลูกหนึ่ง มันจะมีสับปะรดมาอีก มาดู Get a lot of stuff. <laughs> เราไปเอาน้ำให้ช็อปเปอร์ก่อน น้ำ โยเกิร์ตได้น้ำ เราไปดูอย่างอื่นอีก ได้ฮอทดอก ดูฮอทดอกก็ ดูขนมปังกินกับฮอทดอกที่ไหนเนาะขนมปังกินกับฮอทดอก ไม่ใช่ตรงนี้ ขนมปังกินกับฮอทดอกขนมปังอยู่ตรงไหนเนาะขนมปัง bread อยู่ตรงนี้ มาโยเกิร์ตโยเกิร์ต ขนมปังไปสองอันเอ๊ะ potato I like potato จะเอานี้ potato June 11 อันนี้ June เท่าไหร่ June 10 June 11 June 11 หมดเลย June 11 เอาไปอันหนึ่ง June 11 ขนมปัง ปัง June 11 June 11 เดี๋ยวกินนิดนึง มีฮอทดอก ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ลูกนึง 5 เหรียญก็ไม่แพง 39 34เอาไหนดีนะ ฮะ อ๋อโอเค thank you ที่ใส่ ที่ใส่ก็ได้ หรือซื้ออันเล็กไป ก่อนดูอันเล็กก่อนหรือซื้ออันเล็กไปซื้ออันเล็กก็24 เหรียญ อันนี้24 เหรียญ24 เหรียญเท่าไหร่4 พาว24 เหรียญ4 พาวอันนี้4 พาว24 เหรียญซื้ออันใหญ่ไปดีกว่าเอาอันใหญ่นี่แหละ บรรยากาศวอลมาร์ท นี่เป็นโซน โอ้สตรอเบอรี่ โอ้ แตงโมเชอรี่เชอรี่ก็สวยน่ากินมากเลยลูกโตๆใหญ่ๆโตๆสวยมาก น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ก็ได้แล้วมีผักมีผักชี มีต้นหอมมีโยเกิร์ตมีฮอทดอก มีน้ำดื่มมี แรน น่าจะประมาณนี้ ไปจ่ายตังค์กัน อันนี้ก็จะมี ไปให้เขาก็คิดตังค์ให้ดีกว่าเรามีเยอะเรามีของเยอะ ให้เขาคิดตังค์ให้ เพราะว่าเราของเยอะขี้เกียจคิดเองให้เขาคิดให้ดีกว่า เขามีพนักงานคิดตังค์อยู่ มีโซนเสื้อผ้าอันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่เป็นโซนเสื้อผ้าของ Walmart ก็มีเสื้อผ้ามีโซน อาหาร มีโซนอาหาร มีคนไม่เยอะโอเคจ้า เดี๋ยวเรามาคิดตังค์ออกกันเนาะโอ้ you go that way. It's okay. ได้ของเต็มรถเลย วันนี้หมดไป111เหรียญ56เซนต์ ได้ของเต็มรถเดี๋ยวเอาของขึ้นรถกัน ขึ้นรถกันค่ะ ไปขึ้นก่อน น้ำ เอาของหนักๆเข้าก่อน ถ่าย คนเดียว โอเค อันนี้หนัก อันนี้ เป็นเนื้อบดเนื้อสับ เอาไปทำลาบกินวันนี้แต่วันนี้จะได้กินลาบกันละ ทำฮอทดอกฮอทดอกด้วย โอเคนี่ไงเต็มรถเลย โอเคจ้าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านต่อ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว มาดูของกันนะว่าเราได้อะไรมามั่ง วางข้างล่างก่อนเพราะว่าข้างบน มันเต็ม อันนี้ก็ได้เนื้อบด เอามาทำลาบให้เขากินอันนี้ก็เป็น น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มแรนพวกจิ้มผักผลไม้ นี่ก็เป็นน้ำดื่มมันเป็นเหมือนน้ำยาคู บ้านเรา แล้วก็มีขนมปัง กินกับฮอทดอกทำเป็นฮอทดอก แล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตได้มา4กล่องเลย1 2 3 4 4กล่องเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นขนมปังของ ก็มี ถั่วมีน้ำผึ้งมีอะไรอยู่ข้างในเป็นไส้ของมัน แล้วก็ได้ต้นหอมเนี่ยได้ต้นหอมมา ก็ได้ผักชีผักชีเขาก็มีเป็น อันนี้อย่างนี้ แล้วก็มีผักมากินกับลาบ ทั้งหมดนี่ก็รวมน้ำด้วยมีน้ำอยู่5กล่อง รวมน้ำด้วยก็ทั้งหมดก็เป็น111เหรียญ56เซนต์วันนี้ก็จ่ายไปเยอะเลย111เหรียญก็ตก 3,000 กว่าบาท ของไทยเราเนาะ โอเคจ้า แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า ค่ะ เนื้อบดที่ซื้อมาจากวอลมาร์ท ทำลาบเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิธีทำลาบ ให้ดู แต่ว่าทุกคนก็คงรู้จักทำลาบกันเนาะ อยู่ประเทศไทยทำลาบกันกินกันเอง อยู่นี่ก็ต้องทำกินกันเอง เพราะว่าไม่มีร้านค้า ค่ะ แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันเนาะ โอเคค่ะ โอเค จัดจานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีผัก มีลาบ แล้วก็ข้าว ข้าวทานไม่ค่อยเยอะค่ะ ทานน้อยๆ ทานผักเยอะๆ จะได้สุขภาพดี โอเคนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขอ ให้กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ